สวัสดีครับวันนี้พบกับเบียร์นะครับวันนี้ไปอยู่ที่รถบ้านคุณชัดชัยนะครับ เหมือนเดิมครับผมมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับคือต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้เป็นรถซีดานขนาดใหญ่นะครับมีความหรูหรา นุ่มนวล พูดง่ายว่าสไตล์รถผู้บริหารเลย นะครับก็คือจะมีคู่แข่งเขาแบบว่าทุกค่ายเลยแล้วก็เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบว่า คนนิยมมาก รูปลักษณ์ รูปทรงโครงสร้าง ดูหรูดู SPORT นะครับก็คือใช้ได้ทุกวัยเลยพูดง่ายนะครับจะเป็นรุ่นรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวเบียร์พาไปชมเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้เบียร์ก็พามาชมอยู่ที่หน้ารถแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้า Honda Accord นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัว Generation ที่ แปด แล้วนะครับ คือส่วนมากที่เขาเรียกกันตัวนี้จะเป็นตัวพวกโฉมหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีความดุดันนะครับ แล้วก็แฝงด้วยความหรูหราภายในนะครับ สไตล์แบบว่ารถผู้บริหารเนื่องจากความนุ่มนวลแล้วก็ออปชั่นต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ตัวภายนอกก่อนนะครับ คันนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าจะได้มีเป็นตัวชุดแต่งนะครับ เดิมๆ หรือสเกิร์ตรอบคันเนี่ย มาพร้อมให้เลยนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม คือตัวนี้ก็จะมีกระจังหน้าเป็นสองแบบนะครับ จะเป็นแบบว่าสีเทาด้านๆกับตัวสีโครเมียม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกตัวนี้มาพร้อมหมดเลยนะครับ สีเนี่ยเป็นสีทองอ่าเดิมๆของเขาเลย แต่ว่าคือคันนี้จะพิเศษนิดนึงคือ ลูกค้าเก่ามีทำการเคลือบแก้วมานะครับ ซึ่งเงามาก นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเงามากคือล้างแค่อย่างเดียวพวกนี้นะครับ แล้วก็ที่ได้เพิ่มเติมก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆอ่าของรถมาเลยนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ รัดด้วยยางโยโกฮาม่า ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็พูดง่ายว่าดอกเนี่ยยังหนาๆ ยังใช้ได้อีก ยาวๆเลย นุ่มนวลแน่นอน นะครับอ่าเดี๋ยวไล่ดูตัว รอบรถไปเลยเรื่อยๆครับ คือตัวนี้มันจะมีความหรูหรานะครับ มันจะตัดด้วยตัวพวกโครเมียมทั้งมือเปิด แล้วก็ตัวคิ้วข้าง ในส่วนของตัวประตูนะครับ อ่าด้านท้ายก็จะเป็นตัวท่อคู่ แล้วก็จะมีตัวแก๊ปสปอยเลอร์หลังบนฝากระโปรงด้านท้ายนิดนึง นะครับ คือแบบว่า เพิ่มความ SPORT หน่อย นะครับ คือต้องบอกว่ารถคันนี้น่าใช้มากหรูหรา แล้วก็ สีนี่แบบเงามากจริงๆอ่ะเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมตัวออปชั่นภายในนิดนึงนะครับ ว่าเป็นแบบไหนต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ย ด้านในเจ้าของเดิมเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงมาด้วย นะครับ ในเรื่องตัวภายในอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย สิ่งที่เห็นสะดุดตาเลยนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยเบาะเนี่ยไม่ใช่เดิมๆจากโรงงานนะครับ แต่ว่ารูปทรงทุกอย่างฟองน้ำเหมือนเดิมหมด เปลี่ยนแค่หนังนะครับ คือตัวนี้มันจะมองเหมือนแบบว่าเป็นสีส้มๆแบบว่ารถพวกรถยุโรปนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ย จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คือเขาจะเปลี่ยนแค่หนังนะ เรื่องระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กเดิมๆเนี่ยคือยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ อ่านะครับ ดูตัวทั้งแผงข้างด้วย แผงข้างตัวพวงมาลัยมาพร้อมหมดเลยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล ตัว Navigator นะครับ ปุ่ม Multifunction มีมาให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ แล้วก็ตัวมี Shiftronic Shiftronic นะครับ เล่นเกียร์ได้นะครับ cruise control มาพร้อมหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัดด้วยลายไม้คือค่อนข้างสวยงามมาก คือมันได้ความสวยความหรูในตัวมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ เอกลักษณ์ของเจ้าตัว จี แปด เนี่ย ปุ่มเนี่ยมันจะเยอะๆแน่นอนตัวคอนโซลกลาง ซึ่งปรับนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวมีตัวเนนำทางด้วยนะครับ อ่ะ ดูเลยนะครับ อ่า คือหรูหราคอนโซลหน้ากว้างๆเป็นเอกลักษณ์ของ Honda เขาเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น อ่า ปี ศูนย์แปด นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าวิ่งไม่ได้มากนะครับ เป็นปกตินะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวดูตัวด้านหลังบ้าง คือมันดู SPORT ดูหรูไปอีกแบบนึงนะครับ เบาะสีนี้นะครับ ออปชั่นเนี่ยคือเขามาเยอะเหมือนกัน ม่านไฟฟ้าอะไรด้านหลังคือตัวนี้ใช้ได้ครบหมดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวโครงสร้างกันบ้างดีกว่า ห้องเครื่องเป็นแบบไหนนะครับ อ่าอ่า นะครับ ก็คือด้านหน้าฝาโปรงตัวนี้นะครับ ก็จะมีโช้คคู่หน้าค้ำฝากระโปรงนะครับ เวลาเปิดดูแล service ค่อนข้างง่ายสบายนะครับ มีมาให้พร้อมหมดเลย เครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ หรือว่า สองพันสี่ร้อย ซีซี คือเครื่องเนี่ยจะประกบด้วยกับตัว วีเทค นะครับ คือตัว วีเทค ของ Honda ก็รู้อยู่นะครับ ว่าอัตราการเร่งนะครับ ในเมื่อรอบได้เทคเปิดเนี่ยคืออัตราการเร่งก็จะสไตล์เกี่ยวกับพวกเทอร์โบนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ออปชั่นนี่มาเต็มๆเลยครับคันนี้ ปั๊ม แอช ชิล นะครับ อ่า ปั๊ม เอ บี เอส นะครับ คือแล้วก็จะมี นี่คือเขาจะเน้นแบบว่าแบบช่วงล่างแบบนิ่มๆไม่โคลนนะครับ เนื่องจากว่าตัวค้ำฝากระโปรงหน้าเนี่ยคือเขาให้มาจากเดิมๆโรงงานเลยนะครับ รถ Accord ทุกคันจะต้องมีนะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับเหล็กค้ำตัวนี้ไม่ได้ใส่เพิ่มเติมนะครับ มาจากเดิมๆโรงงานนะครับ แต่ว่ารถคันนี้ประมาณ สิบสอง ปีอายุราวประมาณนี้ แต่ว่าให้ดูตัวโครงสร้างนิดนึงครับ เม็ดอาร์คเดิมๆตัวนี้ คือมันฟ้องอยู่แล้วครับว่าเป็นรถเดิมไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูโครงสร้างมาเลยครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ แต่ว่าตัวคานเจ้าของ Honda เนี่ยคือเขาจะมีตัวพลาสติกครอบมาคือจะมองมองค่อนข้างยากนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไล่ดูเลย อ่าเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้นะครับ คือ สองจุดสี่ สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้มันจะมีตัว สองจุดสี่ กับตัว สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งอ่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ย สองจุดสี่ ก็อยู่ประมาณสัก สิบ กิโลลิตรนะครับ อยู่ที่การขับขี่ของลูกค้าแต่ท่านว่าขี่ในเมืองหรือว่าขี่ตามชานเมืองต่างจังหวัดนะครับ แต่โดยรวมแล้วมันจะกินน้ำมันนิดนึง แต่ว่ามันได้อัตราการเร่งนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้เดี๋ยวเบียร์ต้องขอฝากนิดนึงนะครับ ฝากเจ้า Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล ครับ คันนี้เป็นปี สองพันแปด นะครับ รถวิ่งประมาณแสนห้านะครับ ราคาจำหน่ายคันนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คือพูดง่ายว่าผ่อนตกประมาณ หกพัน กว่าบาทถึง เจ็ดพัน นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาหาเบียร์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของเบียร์ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ